ในวันประวัติศาสตร์วันนี้ ผู้คนจากทั่วโลกมารวมตัวกันที่อาบูดาบี เพื่อร่วมเป็นสักขีพยานต่อการเริ่มต้นยุคใหม่แห่งระบบการเงินระดับโลก ภายใต้การอุปถัมภ์ของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ผู้นำนักลงทุน และผู้บุกเบิกจากนานาประเทศต่างเดินทางมาด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกัน เพื่อเฉลิมฉลองการถือกำเนิดของสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งอนาคต ขอแนะนำ เหรียญอัลอาหรับ สกุลเงินดิจิทัลแรกของโลก ที่มีทรัพย์สินจากโลกอาหรับรองรับอย่างแท้จริง เปิดตัวด้วยความภาคภูมิ ออกแบบเพื่อความเชื่อมั่น และสร้างขึ้นเพื่อวันพรุ่งนี้ ผู้แทนจากกว่า 80 ประเทศทั่วโลก ได้รวมพลังกันในวันนี้ พร้อมนำพาความหลากหลายความแข็งแกร่ง และวิสัยทัศน์ร่วมกันสู่ระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ที่ไร้พรมแดน นี่ไม่ใช่เพียงสกุลเงินจากการคาดเดา แต่มาจากพลังของทรัพย์สินที่แท้จริง ทองคำน้ำมัน และโครงสร้างพื้นฐานมั่นคงโปร่งใสและสัมผัสได้จริง มือจากทั่วทุกมุมโลก ยกขึ้นพร้อมกันด้วยความหวังและศรัทธา เหรียญอัลอาหรับ คือมากกว่าสัญลักษณ์ทางการเงิน แต่มันคือขบวนการแห่งความร่วมมือในระดับโลก ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง ลงทุนอย่างมั่นใจบนเทคโนโลยี DeFi อันทันสมัย เพราะอนาคตเริ่มต้นแล้วในวันนี้